สวัสดีเด็กค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ เจอเด็กๆเจอคุณน้อมเด็กๆก็จะรู้ว่านี่คือการเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะลูกนะ เมื่อวานนี้คุณหนอมให้เด็กๆอ่านแล้วนะคะ ในเรื่องประชาธิปไตยใบเล็กในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 หรือว่าบทที่ 12 นะคะ คุณหนอมคิดว่าเด็กๆนั้นได้อ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่ 12 ส่วนในชั่วโมงนี้คุณหนอมจะให้เด็กๆทำอะไร ในชั่วโมงนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดในบทที่ 12 นะคะ ที่เด็กๆอ่านมานะคะ ว่าอ่านมาแล้วเด็กๆจะสามารถทำแบบฝึกหัด ไปพร้อมกับคุณหนอมได้ไหมนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมในชั่วโมงนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือทักษะขึ้นมาค่ะ เตรียมหนังสือทักษะ เตรียมดินสอ เตรียมยางลบให้เรียบร้อยเพื่อที่เราจะทำแบบฝึกหัด อันนี้ใช้เล่มนี้นะคะ หนังสือทักษะนะ เตรียมหนังสือพาทีด้วย หนังสือพาทีเอาไว้เรียนควบคู่กับการเรียน หรือการทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะ เพราะว่าทักษะเราจะใช้ในหนังสือเล่มนี้ในการตอบคำถามนะ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมบอกเด็กๆนะ ให้เด็กๆนั้นเตรียมหนังสือทักษะ เตรียมหนังสือพาที เตรียมดินสอ เตรียมยางลบเพื่อที่เราจะมาทำ แบบฝึกหัด โอเคไหมคะ เด็กๆเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหม ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เมื่อวานให้ดูวิดีโอไปแล้ว รู้แล้วว่าครูวรรณาเขามีวิธีการจัดการยังไงกับเด็กๆในห้องเรียนของเขา แล้วในห้องเรียนของเขาเขาจะต้องมีการเลือกตั้งหัวหน้าห้อง ใช่ไหมคะ อันนี้เด็กๆรู้ ถ้าเด็กๆอ่านนะ สิ่งที่สำคัญในการเรียนวิชาภาษาไทยคือการอ่านและการเขียน ถ้าใครอ่านหนังสือบ่อยๆ คนนั้นจะเป็นเด็กที่อ่านหนังสือเก่ง ถ้าใครเขียนบ่อยๆ คนนั้นก็จะเกิดความจำและเขียนตัวหนังสือได้สวยงาม และจำได้แม่นว่าคำคำนั้น เขียนอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กคุณหนอมฝากเด็กๆด้วยในเรื่องการอ่านนะ คนที่มาเรียนหรือคนที่ไม่ได้มาเรียน แต่ถ้าเราอ่าน มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการที่เรามาเรียน เรามาเรียนที่โรงเรียนคือการเรียนรู้เพิ่มเติม ครูสอนที่โรงเรียน ก็เหมือนกับการสอนดีมานไม่แตกต่างกันค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำตั้งใจอ่านตามที่ครูหนอมบอก เด็กๆก็สามารถทำข้อสอบได้ทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณหนอมขออนุญาตไปที่การ share screen นะคะ share screen เพื่อที่คุณหนอมจะพาเด็กๆนั้น ทำแบบฝึกหัดในบทที่ 12 นะคะ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะฝากให้เด็กๆนั้นได้ทำแบบฝึกหัดในบทที่ 12 นี่คือเนื้อหาที่เราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา ฝากเด็กๆด้วยว่า ฝากเด็กๆด้วยว่า ให้ตั้งใจทำอย่าให้มีงานค้างๆใครมีงานค้างๆในบทที่เท่าไหร่ รีบเคลียร์งานของตัวเองให้แล้วเสร็จนะคะ เพราะในช่วงนี้คุณครูตรวจแบบฝึกหัดสำหรับคนที่มาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน ส่วนคนที่เรียนออนไลน์ถ้ามาโรงเรียนคุณครูก็ตรวจเหมือนกัน นะคะ อันนี้ฝากนะ อย่าคิดว่าคุณครูเขาจะไม่ตรวจงานทุกรายวิชาค่ะ เขาตรวจงานทุกรายวิชานะคะ อันนี้คือคุณหนอมฝากนะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกัน เรามาทำแบบฝึกหัดกัน เด็กๆดูแบบฝึกหัดข้อที่1ครูวรรณามีวิธีดูแลเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนอย่างไร ในการดูแลเรื่องระเบียบวินัยของครูวรรณาก็คือ อะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเด็กๆอ่านหนังสือมาแล้วเด็กๆจำได้ไหมลูก ถ้าเด็กๆจำได้เด็กๆตอบครูหนอมซิครูวรรณามีวิธีการดูแลนักเรียนในห้องเรียนของคุณครูวรรณาอย่างไร วิธีการดูแลก็คือให้เขียนลงไปลูก ให้นักเรียน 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 แบ่งกลุ่ม ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเองใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม อ้าวคุณทำไมคุณหนอมองไม่เห็นเนาะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มและ ให้แต่ละกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มควบคุมเขียนลงไปค่ะ ควบคุม และ ตักเตือน และตักเตือนกันเอง ในเรื่อง ระเบียบวินัย ในเรื่องระเบียบวินัย ระเบียบ วินัย อันนี้ให้แต่ละกลุ่มตักเตือนกันเองนะคะในเรื่องระเบียบวินัย ไม่ส่งเสียงดัง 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 ตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงาน และ ให้ดาว และให้ดาว หรือ คะแนน เดี๋ยวจะเขียนไปค่ะ หรือคะแนนแต่ละกลุ่ม แต่ละกลุ่มเขาจะให้ดาวหรือคะแนนแต่ละกลุ่มกลุ่มไหนที่ได้ดาวเยอะกลุ่มไหนที่ชนะนะคะกลุ่มไหนที่มีความประพฤติเรียบร้อยตามที่คุณครูเขากำหนด กลุ่มนั้นก็จะได้คะแนนสูงสุดและก็จะได้ทำกิจกรรมก่อนอื่นนะคะ แต่ละกลุ่มกลุ่มใดที่มีคะแนนสูงสุดเดี๋ยวเขียนลงไปค่ะลูกกลุ่มใด คุณอนุญาตให้เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดได้ค่ะเพราะมันยาว กลุ่มใดได้คะแนน กลุ่มใดได้คะแนน สูงสุด กลุ่มใดได้คะแนนสูงสุด จะได้สิทธิพิเศษ จะได้ สิทธิ พิเศษ หรือได้สิทธิพิเศษนะคะ ในการทำกิจกรรม อื่นก่อนใคร ในการทำ กิจกรรม อื่น ก่อนใคร อันนี้เป็นบทที่เป็นข้อที่หนึ่งนะลูกนะสิทธิของไอ้นี้คือวิธีการดูแลของ คุณครูวรรณาว่าคุณครูวรรณานั้นมีวิธีการดูแลกับนักเรียนอย่างไรนะคะ ต่อมาข้อที่สอง ดูข้อที่สองค่ะ เด็กๆดูข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่า ครูวรรณาให้นักเรียนครูวรรณาให้คำแนะนำ ครูวรรณาให้คำแนะนำต้นไทรอย่างไร จึงทำให้ต้นไทรยอมรับการ ตั้งชื่อกลุ่มว่าปาโลมา นักเรียนเห็นด้วยกับคำแนะนำของครูวรรณาหรือไม่เพราะเหตุใด เขาถามว่าครูวรรณาให้คำแนะนำกับต้นไทรว่าอย่างไรนะคะแนะนำว่าต้นไทร เขียนลงไปลูก ต้นไทร ต้นไทร แนะนำว่าต้นไทรควรยอมรับ การตั้ง ชื่อกลุ่ม ตั้งชื่อกลุ่มเพราะ ต้องยอมรับเสียงข้างมากเพราะ ต้อง ยอมรับ เสียง ข้างมากต้องยอมรับเสียงข้างมากนะคะ แล้วทีนี้เขาถามต่อไปว่า นักเรียนเห็นด้วยกับคำแนะนำ ของ ครูวรรณาหรือไม่เพราะเหตุใด นักเรียนก็บอกไปเห็นด้วย เด็กก็เขียนลงไปลูกเห็นด้วย เห็นด้วยเพราะ อะไรคะ เราต้องยอมรับเสียงข้างมากเพราะ เรา ต้อง ยอมรับ ฟัง เสียง ข้างเสียงข้างมาก เขียนลงไปค่ะอันนี้คือบทที่2คือบทที่12ข้อที่2นะคะ คุณหนอมบอกไปแล้วนะระหว่างข้อที่1ข้อที่2ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่3เด็กๆมาดูข้อที่3อันนี้ข้อที่3นี้ไม่ยากลูกให้เด็กๆวาดภาพนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพพร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะไม่ยากอันนี้ไม่ยากไม่ยากง่ายๆค่ะ เขาบอกว่าเล่าขั้นตอนการเลือกหัวหน้าห้องของครูวรรณา พร้อมวาดภาพประกอบคำอธิบาย ขั้นตอนการเลือกตั้งหัวหน้า ภาพที่หนึ่ง เราจะเลือกตั้งเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งหัวหน้าห้อง หรือการเลือกตั้งนายกอบตเมื่อกี้นี่ที่ผ่านมาเลือกตั้งอบตเลือกตั้งนายกต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็จะมีขั้นตอนการเลือกตั้งไม่ต่างจากการเลือกตั้งหัวหน้าที่คุณครูวรรณาพาเด็กๆทำนะคะ ทีนี้ในนี้เขาบอกให้เด็กๆวาดภาพด้วยวาดภาพเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ย ในห้องเรียนเนี่ยว่าเขามีวิธีมีขั้นตอนการ เลือกตั้งอย่างไรนะคะให้เด็กๆวาดภาพนะเดี๋ยวคุณน้องจะพาเด็กๆเขียนก่อนนะคะ ภาพที่หนึ่ง การรับสมัครเด็กๆก็เขียนลงไปว่าการวาดภาพรับสมัครทำยังไง การรับสมัคร ในหนังสือเรียนมีนะคะดูว่าขั้นตอนการรับสมัครเขาทำยังไงนะคะ ต่อไป ภาพที่สอง การหาเสียง การหาเสียง การหาเสียงของเพื่อน ในห้องของครูวรรณาเขาหาเสียงแบบไหน เขามีการติดแผ่นป้ายอะไรไหม เบอร์ไหนหาเสียงอย่างไร เด็กๆวาดภาพลงไป นะคะ เด็กก็วาดภาพว่าใครหาเสียงยังไงดูในหนังสือค่ะ ในหนังสือพาทีมีหมดเลย ขั้นตอนการหาเสียง ขั้นตอนการรับสมัครรับเลือกตั้ง และขั้นตอนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง เด็กๆก็เขียนลงไปลูก การลง คะแนน เสียง เลือกตั้ง เด็กๆก็เขียนลงไป การลงคะแนนเสียง เลือกตั้ง เด็กๆก็วาดภาพมานะลูกนะ มีในหนังสือดูในหนังสือพาทีมีหมดเลยค่ะ ขั้นตอนการหาเสียง ขั้นตอนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมีหมดเลยนะคะ วาดภาพตามนั้น วาดสวยๆให้คุณหนอมดูออกนะ ว่าเป็นการรับสมัครว่าเป็นการหาเสียงและเป็นการ ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะ อันนี้นะ ต่อไปข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณหนอมจัดให้มันสวยงามก่อนลูก ข้อที่สี่นักเรียนชอบการแถลงนโยบายของใครมากที่สุด เพราะเหตุใด นักเรียนต้องการล่ะของใครอ่ะ มันมีของหมายเลข1กันดาว หมายเลข2สุธีหมายเลข3ป่านแก้วหมายเลข4กันหมายเลข5ปริยา เด็กๆชอบของหมายเลขอะไรเด็กๆเขียนมาเลย อย่างสมมติว่าสมมุตินะสมมุติคุณหนอมชอบของ กันดาว ชอบการแถลงนโยบายของใครมากที่สุดคุณหนอมก็เขียนว่ากันดาว กันดาวคุณหนอมก็จะเขียนว่ากันดาว เพราะอะไรเพราะ คุณหนอมก็จะเขียนบอกว่าเพราะกันดาว บอกว่า เพราะกันดาว บอกว่า เรียนเก่ง เรียนเก่ง มีน้ำใจ มีน้ำใจ เน้น เน้น การ ทำงาน ให้สำเร็จ ให้สำเร็จ และ ความสามัคคี ความสามัคคี เด็กๆเขียนลงไปเด็กๆเอาของใครก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆชอบของใครเด็กๆเขียนลงไปเลย อันนี้คุณหนอมทำให้เด็กๆดูเพราะคุณหนอมชอบของกันดาว คุณหนอมก็เลยเขียนว่ากันดาว เพราะว่าเรียนเก่งมีน้ำใจเน้นการทำงานให้สำเร็จและความสามัคคี คุณหนอมก็เลยเขียนของ กันดาวนะคะ อันนี้คุณหนอมฝากเด็กๆนะ แล้วพรุ่งนี้เป็นข้อ5ข้อ6ข้อ7นะคะ วันนี้คุณหนอมให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณหนอมให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้ทำข้อที่1ถึงข้อที่4ให้แล้วเสร็จพร้อมกับวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้คุณหนอมฝากเด็กๆด้วย แล้วก็เรื่องการทำงานนะลูกนะ ตั้งแต่ข้อบทที่9มาเลย เรื่องการทำงานตั้งแต่บทที่9มาเลย9 10 11อันนี้ขึ้นบทที่12แล้วนะคะ ฝากเด็กๆด้วยว่าให้เด็กๆนั้น เคลียร์งานของตัวเองนะคะ อย่าให้งานค้างๆมากมาย เดี๋ยวมันจะเป็นดินฟอกขาหมู งานมันมีทุกรายวิชา ถ้าเด็กๆทำทุกรายวิชาในแต่ละวันแต่ละวันให้สำเร็จไป เด็กๆก็สามารถ ทำงานได้โดยไม่มีงานค้างๆ อันนี้คือสิ่งที่คุณหนอมฝากนะคะ แล้วก็คุณหนอมชอบเจอ ถ้าเด็กๆมาออนไซต์ งานค้างๆมีเยอะมาก มันไม่ดีนะคะ เด็กๆต้องทำนะ อันนี้นะ คุณหนอมฝากเด็กๆนะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ